โอมพระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ตติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ โอมพระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ตติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ โอมพระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ตติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ โอมพระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ตติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ โอมพระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ตติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ โอมพระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ตติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ โอมพระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ตติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ โอมพระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ตติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ โอมพระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ตติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ โอมพระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ตติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ โอมพระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ตติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ โอมพระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ตติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ โอมพระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ตติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ โอมพระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ตติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ โอมพระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ตติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ โอมพระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ตติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ โอมพระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ตติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ โอมพระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ตติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ โอมพระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ตติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ โอมพระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ตติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ โอมพระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ตติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ โอมพระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ตติยัมปิ พระลักษมี อิตถีเทวะ เมตตัญจะ มหาลาโภ ข้าขอกราบแทบพระบาท พระแม่ลักษมี ผู้ประทานโชคลาภ และความมั่งมีศรีสุข ขอจงประทานพร ให้ข้าพเจ้า ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่พึงหวัง ขอความมั่งคั่ง มั่นคง มีเงินทองไหลมา ไม่ขาดสาย ชีวิตเปี่ยมด้วยความสุขสงบ และเจริญรุ่งเรือง โอมศรีมหา ลักษมีเยนะมะหะ